ที่ดูกันอยู่เนี่ยนะมันเป็นประเภทหนึ่งของละครเป็นละครประโลมโลกฟังแล้วเพราะมากนะมันมาจากเมโลดราม่าฟังหรูๆนะเราเรียกรวมๆว่าละครน้ำเน่า
เออ รู้จริง
โอ้โหละครน้ำเน่านี่แบบครองตลาดมานานมาก
ๆ
ละครน้ำเน่า character ของมันเนี่ยตัวละครต้องดูชัดเจนง่ายๆทุกอย่างเนี่ยแบบไม่มีเหลี่ยมมุมให้วิเคราะห์ลึกๆไม่ต้องคิดเลยตัวละครชัดเจนในทุกด้านขาวขาวจัดดำดำจัดไม่มีเทาๆตรงกลางเป็นพวกประเภทพฤติกรรมสุดโต่งมันก็จะเริ่มมีกลิ่นน้ำเน่าชัดเจนยุงตกอย่างสนั่นแบบทำยังไงดีให้มันพัฒนาไปตามยุคสมัยให้แบบไม่เน่ามาก
ไม่ต้องขบคิดเลย ครับ
เราต้องเริ่มให้เหตุผลให้กับตัวละครให้กับพฤติกรรมตัวละครมากขึ้นตามสภาพปัจจุบันที่เป็นอยู่ไม่อย่างนั้นคนดูจะรู้สึกว่าสังคมพัฒนาไปแล้วละครยังไม่พัฒนาตามอันนี้มันก็จะเกิดการขัดแย้งกันเวลาจะมาทำเนี่ยต้องปรับให้เข้ากับสังคมสภาพแวดล้อมที่ก็เกิดเติบโตขึ้นมาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าทำให้นี่ไม่ได้ฉันแย่งฮาร์ดมันจะเป็นของฉันที่ได้
เอาที่บ้าน อะไรเออ
ไม่ได้แย่งฉันเหรอหมอต้อประมาณนั้นนะ
โอ
เข้า
้
อะไรประมาณนั้นแล้วก็หรือถ้าเกิดไม่ใช่สภาพแวดล้อมไอเหตุการณ์เฉพาะหน้าทำให้เขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าบ้านเนี่ยชัดเจนที่สุดนะฮะว่าทำไมทำให้ตัวละครผลักดันพฤติกรรมตัวละครไปเป็นแบบนั้นแล้วตัวละครในยุคสมัยใหม่เนี่ยควรจะมีการงานทำ
ใจเข้าใจ เออนะ
นะฮะ
ไม่ใช่เราถือไปป์บลันดีแล้วก็เดินกันนะมา
อันนั้นเยือนกัน 20 ตอนนะอยู่กันตรงนั้นนะไม่ไปไหนนะ
ถูกต้องสมัยก่อน
เหมือน
อุ้ย
อ่ะ
เหมือนเรา
ใจร้ายใจร้ายนี่คุณอา
เราล้อกันเมื่อก่อนบอกว่าดูละครไทยต้องเห็นฉากกินข้าว
นะฮะ เป็นตอนเดียวที่คนทั้งครอบครัวเนี่ยจะเจอกันก็คือตรงกินข้าวนี่แหละ
ตอนกินข้าว
ไม่ข้าวเช้าก็ข้าวเย็นได้เจอกันตรงนั้นนะสังคมไทยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ค่ะ
แล้วเป็นสังคมที่แบบสามารถพูดคุยกันได้ก็ตรง
ต้องกินข้าว
โต๊ะอาหารนั่นแหละไม่มีตรงอื่นที่จะไปพูดกันนะฮะ
เออจริงนะ
ก็จะเจอกันรวมกันตรงนั้นอันนี้ไม่
เออจริงจริงจริง
ละครมันสะท้อนวัฒนธรรมของสังคมนั้นออกไปเหมือนกันจริงๆโอ
ทีนี้ถึงฉากรัก เพราะว่า
โอ้
้ ลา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 
ละคร
เออ
<laughs> ละครของพี่ต้อก็ต้องเรียกว่าต้องมีเรื่องของฉากรักเปลี่ยนหรือว่ามุมมองเปลี่ยนไปบ้างไหมคะพอทำละครเปลี่ยนยุคมาเรื่อยๆ
ในละครเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจำเป็นต้องมีซีนเหล่านี้ทีนี้ เยอะขนาดไหนเนี่ยมันต่อเป็นจำนวนครั้งไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าทำให้เห็นครั้งหนึ่งปุ๊บครั้งต่อไปไม่ต้องลงรายละเอียดขนาดนั้นมันถือว่าเป็นศิลปะในการนำเสนอมากกว่าแต่ไอ้คันจะไม่มีเลยเนี่ยคนดูจะไม่มีทางนึกออกว่าเดี๋ยวเขาได้กันตอนไหนเนี่ยเขาไปได้เสียกันตอนไหนเนี่ยเขารักกันแล้วเหรอเขา
อ๋อ เออ
ได้กันแล้วเหรอเนี่ยแบบเอ๊ะตอนไหนฉันไม่ได้ดูมันต้องมีฉากยืนยันอันหนึ่งว่าเนี่ยพระเอกเสร็จอีนางร้ายไปแล้ว ใช่ไหมทีนี้แบบวิธีจะเสร็จยังไงอ่ะต้องอยู่ที่ระดับความล่อแหลมของอันนั้นแต่เรามีเซนเซอร์ชิพของเราเองนะ
ครับ
แต่ละผู้จัดจะมีของตัวเองว่าแบบ
อ๋อมีดุลพินิจของตัวเอง
ค่ะ
ว่าจะอันนี้จะแบบจะใช้จะแค่นี้แล้วพอแค่นี้ต้องเห็นถึงขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่อันนี้มันบอกไม่ได้ว่าแบบว่าขนาดไหนแต่ว่าพี่ต้อเห็นว่า ในความจำเป็นแล้วถ้าเมื่อเห็นครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องซ้ำบ่อยๆซ้ำบ่อยๆนี่คือถือว่า คิดอะไรไม่ออกเอานี้มาเป็นจุดขายอันนั้นก็ไม่ใช่ศิลปะในการนำเสนอละ
ประเภทแบบรักสามเศร้ารักแรกพบจบด้วยเซ็ก
โอ้
คือเซ็กนี่
ลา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 เธอ
เซ็กนี่คือจุดที่บ่งบอกว่าขณะนี้นางร้ายได้มาถึงชัยชนะแล้วนะฮะแย่งชิงผู้ชาย
ชัดเจนมากโอ้เธอ สรุปของละครปุ๊บนะมันเป็นการสะท้อนไอ้ค่านิยมในสังคมไทยจนถึงปัจจุบันนี้ ว่าไอ้นางปากแดงสายเดี่ยวนมตุ้มหัวหยิกแล้วแบบอ๋ออย่างนี้นะท้ายสุดเป็นยังไงท้ายสุดมันได้ พระเอกไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง
เออ
ได้แต่ร่างกายไม่ได้ทั้งจิตใจเขาท้ายสุดคนที่ดีๆนางเอกกับพระเอกที่ได้ที่งดงามทั้งร่างกายและจิตใจจึงได้กัน
พี่ต้อทำละครรักมาก็เยอะนะคะหลายเรื่องอยากรู้ไหมคะว่าความรักโรแมนติกในความเห็นของผู้กำกับท่านนี้เป็นอย่างไร
เราต้องรู้จักวิธีที่จะรักตัวเราเองก่อนนะฮะให้รู้สึกว่าให้รู้สึกถึงความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวคุณค่าที่ตัวเองมีอยู่
คุณค่าของเรา
ค่ะ
จึงดูวิธีที่รักคนอื่นแล้วก็เมตตาคนอื่น นี่แหละนี่เป็นความรักที่ดีที่สุดเลยนี่สังคมมันขาดเมตตาปุ๊บเนี่ยนะทุกอย่างมันก็เลวร้ายหมดอะ
รักคืออะไร รักคืออะไร